สวัสดีครับกับผมในคามินชแนลขอตั้งสัจจะอธิฐานบาร,รมีครั้งที่278ประจำวันศุกร์ที่6พฤศจิกายนพุทธศักราช2563นี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะะกะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธตรายรัตนญาณมะนีนพารัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอากีทานังวรังคันธังสีวะลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพะโสพุทธธรรมสังฆโอเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพร,ระรปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังขังอธิฐามิขพเจ้าในคามินชันแนนขอตั้งสัจจะอธิฐานบร,รมีครั้งที่278นี้ขอให้ขพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศิริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ